ก็มีอีกหนึ่งเรื่องนะคะที่อยากจะให้แฟนๆ ได้ร่วมลุ้นร่วมเชียร์กันด้วยนะคะ กับการกลับมาอีกครั้งนะคะ ของรางวัลนาฏราชครั้งที่ สิบห้า นั่นเองนะคะ อยากให้แฟนๆ ร่วมลุ้นเลย เพราะว่าหนึ่งรางวัลที่ทุกคนจับตามองแบบสุดๆ นั่นก็คือรางวัลละครยอดเยี่ยม
ครับ
คือแต่ก่อนที่เราจะได้รู้กันว่าปีนี้ละครเรื่องไหนที่จะได้รับรางวัลอันทรงเกียรตินี้นะคะ วันนี้ค่ะเราขอพาคุณผู้ชมย้อนไปชมละครที่ได้รับรางวัลนี้ตลอด สิบสี่ ปีที่ผ่านมากันค่ะ
นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ย บอกเขาไปเลยอาทิตย์ว่าแม่ของอาทิตย์เป็นใคร
ไม่รักไม่รู้ถ้าใครไม่อยู่ตรงนี้
มาลัยสามชายครับ
ก่อนอื่นต้องขอบคุณคุณวอวินิจฉัยกุลนะครับสำหรับบทประพันธ์ที่ผู้ทำละครบอกว่าแทบไม่ต้องทำอะไรเลย ขอบคุณนักแสดงทุกๆคน ขอบคุณทีมงานทุกคนเหนื่อยกันมาก แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆในวงการทุกๆคนนะครับที่ลงคะแนนให้ที่โหวตให้ขอบคุณมากๆ
เจ้านางมณีริน เธอคงจะไปไม่สวย
เงินเงินโอ้ยทำไมมันเยอะอย่างนี้วะ
โยแม่โยแม่โยแม่
สามีตีตาครับ
ฉันก็รักของฉันเข้าใจบ้างไหม ฉันมีสิทธิ์จะรักไม่ผิดใช่ไหม
สุดแค้นแสนรัก
เดี๋ยวมันเป็นลูกฉันกูไม่ให้จะพากลูกพากแม่ใครแย้
นาคี
วันนี้เปรียบเสมือนแสงเทียนเล่มเล็กๆที่ส่องสว่างท่ามกลางแสงริบหรี่ของจอโทรทัศน์เป็นกำลังใจให้กับคนโทรทัศน์ทั้งหลาย
ถ้าเกิดว่าเห็นพี่ยิมเสียสมาธิจนขาตาย โด่งต้องคุมเกมในสนามทั้งหมดคนเดียวนะลูก
วันนี้ยังคงจะฝันและไฟจะข้ามมันไปหา
บุพเพสันนิวาส
สำหรับคนทำละครทุกคนนะคะความฝันก็คือสร้างสรรค์งานละคร ให้เพื่อผู้ชมมีความสุขความสนุกสนานและมอบสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชม
กรงกรรมค่ะ เข้ามาด้วยวิธีนี้
มา ผมรักเรนู
แต่ละโลกอย่างมึงอ่ะกูไม่เอาไปทำสะใภ้หรอก
ฉลาดเกมโกง แกจะจ้างให้เรา ให้แกลอกข้อสอบเนี่ยนะ
ขอบโลกแสนไกลจะพาเธอข้ามไป
วันทองค่ะ ยินดีด้วยค่ะ
ผิดที่ใจไม่จำว่ามันไม่ควรรักใคร
จากเจ้าพระยาสู่อิรวดีค่ะ
ประหลาดมากเลยค่ะ แต่ก็เหมือนจริงมากๆเลยนะ
ถ้าอาญาไม่ยุติธรรม หม่อมฉันก็ต้องขัดขืนด้วยชีวิต